เบิ่งโอ้มีถ้ำบางเทิงพ้องคือที่เข้าขึ้นบ่ได้ <laughs> ออกมาจาก
ล่าง
ฮะ
ตรงนี้ข้างล่าง
มันมีมีแทบทุก ทุกม่องที่ว่าเป็นภูเขาอะถ้ำอะอยู่แถวลาวอะ อันนี้น่าจะเขตบ้าน บ้านอย่างนอน บ่ฮู้ว่ายังอยู่บ้านถ้ำบ่นะบ้านเซียงแหวนบ่
บ้านครับ
อันเส้นนี้นะเคยเข้ามาแค่เทื่อเดียว แต่มาทำม้วนใหม่ๆนะครับ มาเทื่อเดียว นี่นี่นี่ชื่อบ้านบ้านยัง บ้านเปียงแหวน อ่านภาษาอังกฤษเอา <laughs> อ่านเป็นตัวภาษาอังกฤษเอา บ้านนี้ก็มีถ้ำอีกนะครับแต่การยังบ่เคยไปเคยแต่ได้ยิน โอ้นี่ถ้ำถ้ำหยัง ถ้ำงัวบ่ถ้ำอย่างสักอย่างกินเห็นป้าย